คลิปนี้นะคะมาไขข้อสงสัยค่ะว่าเจ้ากระปุกฟ้ากับกระปุกชมพูเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยนะ ว่าตัวเนี้ยค่ะเป็นกระปุกฟ้าเป็นพรีเมียมคอลลาเจนนะคะ น้องอ่ะจะเป็น pure คอลลาเจนไม่มีสีไม่มีกลิ่นเลยค่ะแล้วก็เป็นคอลลาเจนแบบไดเปปไทด์กับไตรเปปไทด์อยู่ด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเน้นสุขภาพค่ะ เน้นความชุ่มชื้นเน้นริ้วรอยนะคะแล้วก็เรื่องของข้อเข่าอาการปวดเข่าปวดข้อต่างๆ ก็เป็นกระป๋องฟ้านี้เลย แต่ถ้าเป็นกระป๋องชมพูเนี่ยน้องจะผสมทั้งคอลลาเจนแล้วก็กลูตาไทโอนค่ะ ก็คือเรากินเข้าไปจะได้ทั้งคอลลาเจนแล้วก็กลูตาเลยค่ะกลูตาไทโอนช่วยอะไรหนึ่งก็คือช่วยทำให้เม็ดสีในร่างกายของเรานะคะ ดูอ่อนลงทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นรวมถึงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยค่ะทำให้คนที่เป็นหวัดง่ายนะคะ เป็นภูมิแพ้เนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นโดยตามลำดับค่ะ ตัวนี้เป็นรสพีชนะคะ มีสาร SOD ต้านแก่ด้วย น้องมีรสชาติค่ะ แล้วก็ค่อนข้าง อร่อยแล้วก็ทานง่ายนะคะ นี่คือข้อแตกต่างแล้วใครเหมาะกับอะไรบ้าง ถ้าวันนี้นะ อยากได้สุขภาพเน้นข้อเข่านะคะ ก็จะเชียร์ให้ซื้อกระป๋องฟ้า แต่ถ้าอยากได้ในเรื่องของผิวด้วยความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วก็ความขาวก็จะเชียร์ให้ซื้อกระปุกชมพูค่ะ หรือสามารถซื้อคู่กันได้ในเซ็ตโปรโมชั่นที่มันแถมคู่กันได้เลยนะคะ